สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะ แอดวานก็นำเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ ในวงการบันเทิงจีนมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะสำหรับ episode นี้จะเป็นเรื่องราวของคุณเฉินเสี่ยวค่ะ ซึ่งคุณเฉินเสี่ยวนั้นเพิ่งมีผลงานที่ประสบความสำเร็จแล้วก็จบไปนั่นก็คือตำนานแห่งอวิ๋นเซียงนะคะ ซึ่งถือได้ว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงแล้วก็ on air นะคะสตรีมมิ่งจบไปแล้วที่แพลตฟอร์ม iQIYI นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูกันก็อย่าลืมไปดูนะคะ ซับไทยตัวโตแล้วแถมยังมีพากย์ไทยด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ประสบความสำเร็จก็ต้องมีพากย์ไทยออกมาให้พวกเราดูค่ะ ทีนี้นะคะในการกระบวนการของการโปรโมทนะคะ เรียกแบบว่าให้พูดคุยกับแฟนคลับที่เขาติดตามชมเรื่องนี้กันอยู่เนี่ยคุณเฉินเสี่ยวนะคะ ก็เลยได้รับการติดต่อจากฝ่ายทีมงานของเรื่องนี้แหละว่า มารวมกันนะ เพราะว่าจะมีการ live stream นะคะ เป็นการถ่ายทอดสดเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ทีนี้มันก็มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นนะคะ ก็คืออยู่ๆก็มีรูปของคุณจ้าวลี่อิงเนี่ยปรากฏขึ้นมาด้วยแหละค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรแล้วใครกันแน่ที่ใช้รูปของคุณจ้าวลี่อิงนั้นมานะคะ จริงๆแล้วอ่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าๆ ถ้าพวกเราติดตามนะคะ ติดตามซีรีส์จีนมาตั้งแบบนานมากแล้วอย่างน้อยต้องประมาณ 10 ปีขึ้นไปเนี่ย เราจะรู้ดีว่าเรื่องราวของคุณเฉินเสี่ยวแล้วก็คุณจ้าวลี่อิงนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตำนานในวงการบันเทิงเลยนะคะเพราะว่าเขาทั้งสองคนในช่วงที่เป็นวัยรุ่นเลยอ่ะวัยรุ่นรุ่นเลยนะคะ ก็คือมีข่าวว่ามีความรักกันนะคะ เป็นแบบ Puppy Love อะไรแบบนี้นะคะ แล้วในตอนที่คุณเฉินเซียวไปแต่งงานนั้นน่ะ ก็เหมือนกับว่าคุณจ้าวลี่อิงนั้น คือมีการแซวว่าคุณจ้าวลี่อิงนั้นยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าคุณเฉินเซียวที่ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นแฟนของเธออยู่เนี่ยจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น อันนี้มันก็คือเป็นข่าวลือในช่วงนั้นนะคะ ก็ทำให้นะคะคุณจ้าวลี่อิงก็มี ปฏิกิริยาเหมือนกันค่ะในตอนที่เหมือนกับว่าพอคุณเฉินเสี่ยวนะคะไปแต่งงานเนี่ยนักข่าวก็มักจะตามไปสัมภาษณ์เธอนะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไรอะไรอย่างไรนะคะ คุณจ้าวลี่อิงก็บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกันไม่ได้มีความสำคัญในชีวิตนะคะ ก็ให้สัมภาษณ์แบบตัดฉับฉับฉับไปเลยค่ะ คือเรื่องราวของสองคนนี้นะคะ พวกเราก็จะมีเรื่องราวให้ยิ้มยิ้มกันในสมัยก่อนเนาะ ก็ทั้งคู่เนี่ยนะคะก็คือเข้าวงการมา จริงๆคุณจ้าวลี่อิงเข้ามาก่อน แต่ว่าด้วยวิถีทางของเธอนะคะ เธอค่อนข้างจะลำบากนิดนึง เพราะว่าผู้หญิงหน้ากลมในวงการบันเทิงจีนสมัยก่อนเขาไม่ค่อยนิยมกันนะคะหน้าเต็มแล้วก็หน้ากลม จะนิยมแบบหน้าเรียวๆแหลมๆ เพราะฉะนั้นเธอก็มักจะได้รับแต่บทที่เป็น ตัวสมทบนะคะเป็นดาราสนับสนุนมาเรื่อยๆแต่ว่าทางด้านของคุณเฉินเสี่ยวเนี่ยเป็นดาราชายที่เป็นดาวรุ่งนะคะก็คือพอเข้าวงการมาเนี่ยก็คือได้รับบทที่แบบบทเด่นเลยนะคะแล้วก็เป็นพระเอกเร็วมากในช่วงที่ เติบโตมาด้วยกันนี้ก็คือคุณเฉิงเสี่ยวนี่ดังก่อนนะคะเป็นผู้แตกขึ้นมาก่อนแล้วก็ได้แสดงเป็นพระเอกในเรื่องที่เป็นเอี้ยก้วยนะคะมังกรหยก2อะไรอย่างนี้ส่วนได้มาพบเจอกับคุณจ้าวลี่อิงก็คือผลงานของคุณอี้เจิ้งนะคะในเรื่อง ตำนานลู่เจินนะคะโอ้โหเรื่องนี้สนุกมากๆเลยนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาในสายจีนนะคะอย่าลืมไปค้นหาดูตำนานลู่เจินค่ะสนุกมากๆนำแสดงโดยคุณจ้าวลี่อิงแล้วก็คุณเฉินเสี่ยวนี่แหละนะคะจากนั้นด้วยความใกล้ชิดกันนะคะก็มีข่าวว่าทั้งคู่นี่ก็มีความรักกันแล้วเราก็จะเห็นว่า คุณเฉินเสี่ยวนะคะก็มักจะไปเยี่ยมคุณจ้าวลี่อิงที่กองถ่ายเช่นเดียวกันแล้วก็มีรูปที่แบบว่าเขาจับมือกันนั่งจับมือกันที่กองถ่ายอะไรแบบนี้เป็นลักษณะน่ารักน่ารักไม่ได้มีความหลบซ่อนอะไรนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะในตอนที่คุณเฉินเสี่ยวนั้นไปถ่ายทำเรื่องมังกรหยก2ที่เป็นเอี้ยก้วยเนี่ยค่ะคุณจ้าวลี่อิงนะคะก็ไปเยี่ยมคุณเฉินเสี่ยวที่กองถ่ายเช่นเดียวกันแล้วก็เช่นเดียวกันอีกแหละค่ะไปแสดงนะคะรับเชิญให้อีกด้วยก็ไปเป็นเล่นรับเชิญเป็นแม่ของเอี้ยก้วยเนี่ยแหละค่ะก็ตอนที่ยังอุ้มเป็นทารกอยู่นะคะโอ้โหณจุดนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะทุกคนก็รู้สึกว่าแปลกใจเหมือนกันเพราะว่านางเอกของเรื่องที่เป็นเซียวเหล่งนึ่งนะคะสำหรับมังกรหยก2เนี่ยก็คือคู่ชีวิตที่แต่งงานกับคุณเฉินเสี่ยวนั่นเองค่ะโอ้โหณตอนนั้นก็เป็น Talk of the Town ไปเลยนะคะอ่ะทีนี้นะคะอันนี้ก็คือเบื้องหลังที่หวานต้องเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนเพราะไม่งั้นจะมีบางท่านที่สงสัยว่าเอ้า กับอีกแค่เรื่องราวที่คุณเฉินเซียวนะคะมา live stream แล้วมีรูปของคุณจ้าวลี่อิงขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นอะไรเหรออาจจะเข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันมีเรื่องราวมาก่อนค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะเอาล่ะค่ะจุดประสงค์นะคะที่วันที่ 21 นั้นคุณเฉินเซียวนั้น ไลฟ์ขึ้นมาก็คือต้องการที่จะพูดขอบคุณนะคะแฟนๆคลับที่แบบว่ามาติดตามชมไอ้ตำนานแห่งอิ่นเซียงกันอย่างล้นหลามนี่แหละค่ะจากนั้นก็มีทีมงานเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะแต่ว่าเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมาคือในระหว่างที่มีการถ่ายทอดสดอยู่นั้นนะคะเขาเรียกเหตุการณ์นี้ว่าเป็นเหมือนเหตุการณ์อู่หลงอ่ะเกิดขึ้นอ่ะ <laughs> เหมือนกับว่าเกิดบังเกิดเป็นแบบเรื่องนี้มันเป็นเงาอยู่ในตัวของเฉินเซียวอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องของคุณจ้าวลี่อิงนี่แหละค่ะเหมือนเป็นเงานะคะคุณเฉินเสี่ยวเนี่ยก็ปรากฏตัวครั้งแรกในห้องถ่ายทอดสดขึ้นมาจากนั้นก็ทักทายนักแสดงที่ออนไลน์มาทีละคนทีละคนเพราะว่าไม่ได้มีคุณเฉินเสี่ยวคนเดียวนะคะก็มีดาราร่วมแสดงคนอื่นๆด้วยก็ไลฟ์ขึ้นมาพร้อมๆกันมาคุยกันนะคะทีนี้ค่ะในกระบวนการนี้นะคะจู่ๆก็มีบุคคลผู้หนึ่งที่มีรูปโปรไฟล์ของจ้าวลี่อิงเนี่ยปรากฏขึ้นมาค่ะแต่ว่าอีกฝ่ายนั้นกลับไม่ปรากฏตัวคือไม่พูดไม่จาอะไรออกมานะคะเฉินเซียวนะคะพอเห็น รูปของคุณจ้าวลี่อิงขึ้นมาร่วมอยู่ใน live stream นี้ด้วยอ่ะก็แบบโอ้โหติดอ่างเลยค่ะเพื่อนๆ คือคุณเฉินเสี่ยวนะคะพูดติดอ่างเล็กน้อยแล้วก็ถามไปว่าเอ้ยนี่อะไรเนี่ยใครนี่ใครครับก็ถามไปตรงๆนะคะทีเนี้ยผู้คนที่แบบดูไลฟ์อันนี้อยู่ก็สังเกตปฏิกิริยาของคุณเฉินเสี่ยวว่าเขาก็มีท่าทางเก๊ๆกังๆมีท่าทีเขินๆอายๆนะแต่ต่อมานะคะความจริงเรื่องนี้ก็ปรากฏอย่างรวดเร็วค่ะก็กลายเป็นว่านะคะไอ้เจ้าหน้าที่ในห้องถ่ายทอดสดอันนั้นน่ะก็คือแบบไปเชื่อมต่อนะคะให้กับผู้ชมคนหนึ่งซึ่งผู้ชมคนนั้นน่ะใช้รูปโปรไฟล์เป็นคุณจ้าวลี่อิงค่ะเชื่อมโยงขึ้นมานะคะขึ้นมาในเนี้ย ขึ้นมาในขณะที่พวกเขาไลฟ์กันนะคะก็บอกว่าอาจจะเป็นที่แบบว่า ความไม่คุ้นเคยกับกระบวนการเนี้ยของการเชื่อมโยงระบบอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้นะคะรวมทั้งก็เหมือนกับว่าคุณเฉินเสี่ยวเนี่ยอาจจะไปมือนิ้วก็อาจจะไปกด accept แบบไปกดยอมรับในการขอมาเชื่อมต่อจากเจ้าหน้าที่ในห้องถ่ายทอดสดก็เลยเกิดความผิดพลาดนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อนๆเชื่อกันไหม แต่จริงๆนะหวานว่าเจ้าหน้าที่ในห้องส่งนี้แหละตัวดีเลยอาจจะแบบมีอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะทดสอบปฏิกิริยาของคุณเฉินเสี่ยวหรือเปล่านะคะเพราะว่าแหมมันต้องมาผิดพลาดกับคนที่ใช้รูปโปรไฟล์ของคุณจ้าวลี่อิงเหรออะไรอย่างนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรงานในการไลฟ์สดในวันนั้นก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะหลังจากที่ได้เห็นปฏิกิริยาของคุณเฉินเสี่ยวแบบก็มีปฏิกิริยาจริงๆนะคะจากนั้นก็มีการอธิบายมานะคะได้รับการอธิบายจากแบบเจ้าหน้าที่ในห้องถ่ายทอดสดก็บอกว่าอ๋อมีผู้ชมผู้หนึ่งเนี่ยแหละค่ะก็ตั้งค่ารูปแทนของตัวเองนะคะบัญชีส่วนตัวเนี่ยเอารูปของคุณจ้าวลี่อิงมาเป็นรูปนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในการเชื่อมต่อระบบณแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะที่แบบคุณจ้าวลี่อิงนะคะจะมาแบบว่าพูดชี้แจงอะไรเกี่ยวกับสาธารณชนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอเลยค่ะก็มันเป็นคนอื่นที่เอารูปไปใช้นะคะแต่ก็มีนักข่าวนั่นแหละพยายามที่จะติดต่อคุณจ้าวลี่อิงเพื่อให้พูดเรื่องนี้แต่เขาไม่พูดนะคะคุณจ้าวลี่อิงไม่พูดเลยนะคะดังนั้นนะคะก็เลยกลายเป็นว่า ก็จบไปแต่ก็เป็นเรื่องที่แซวๆกันมาจนถึงวันนี้วันที่24แล้วนะคะผ่านมาประมาณ3วันแล้วค่ะเรียกได้ว่านะคะโอ้โห สร้างความแตกตื่นได้นิดหนึ่งนะคะเพราะคู่นี้เขาเป็นเงาเงาอะไรกันอยู่นั่นเองค่ะก็สำหรับเรื่องนี้นะคะถ้าเรารู้จากแบบว่า ตามดารามานานแล้วนะคะเราจะรู้ว่าข่าวของสองคนนี้ก็เป็นอะไรที่ไม่ได้มีความ ไม่ได้มีความทะเลาะกันระหว่างแฟนคลับหรอกนะคะ เป็นเรื่องของแบบว่าวัยนู่น puppy love มันนานมาแล้วนั่นเองค่ะ แล้วทั้งคู่นะคะ นิสัยจะคล้ายๆกันมากๆ ก็คือไม่ต้องการที่จะมีอะไรเกี่ยวข้องกับแฟนเก่าเลยนะคะ ทั้งคุณจ้าวลี่อิงแล้วก็คุณเฉินเสี่ยว แล้วจริงๆแล้วพวกเขาไม่เคยยอมรับกันและกันว่าเป็นแฟนเก่าของกันและกัน แต่ว่าเวลาที่พวกเขาไปออกรายการ แล้วก็เวลาที่พวกเขาไปเยี่ยมกันและกันที่กองถ่ายมันเป็นรูปขึ้นมาเมื่อแบบหลายๆปีก่อนนะคะ แต่สำหรับหวานแล้วหวานเชื่อว่าจริงรู้ไหมเชื่อทำไมถึงเชื่อว่าจริง เพราะว่านะคะก็จะได้คือตามข่าวมาโดยตลอดทั้งของคุณเฉินเสี่ยวกับคุณจ้าวลี่อิงนี่แหละ แต่ช่วงนั้นเขาก็เด็กกันมากๆนะคะ แล้วคุณจ้าวลี่อิงหลังจากเรื่องเนี้ยไอ้เรื่องไอ้ตำนานลู่เจินนะคะ ออก on air ไปเนี่ยเธอก็ดังโด่งดังขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าเธอนั้นโด่งดังเหมือนกับว่าทีหลังฝ่ายชาย ทีเนี้ยคุณจ้าวลี่อิงนะคะ ก็ใช้เงินด้วยนะ ใช้เงินเพื่อที่จะแบบว่าระงับ การ ระงับข่าวอะระงับข่าวลือระหว่างเธอกับคุณเฉินเสี่ยว เพราะอะไร เพราะว่าคุณเฉินเสี่ยวนั้นแต่งงานไงคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคุณจ้าวลี่อิงก็เลยต้องออกมา act เรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะ ไม่ต้องการที่จะให้มีเรื่องราวอะไรมีชื่อของเธอไปเกี่ยวข้องกับคุณเฉินเสี่ยวอีกเลยค่ะ ก็มีเรื่องนี้แหละค่ะที่คุณจ้าวลี่อิงนะคะ ก็ใช้เงินในการระงับเหตุการณ์ทั้งหมดของเรื่องนี้เรามาพูดถึงความน่ารักของศิลปินสองท่านนี้ก่อนนะคะ คือพวกเขาเนี่ยได้รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนเป็นวัยรุ่น แล้วก็ร่วมมือกันในเรื่องแรกก็คือตำนานนะคะ ตำนาน ลู่เจินนี่แหละของคุณอี้เจิ้ง เพื่อนๆจำชื่อนี้ได้ใช่ไหมอี้เจิ้งอ่ะ แล้วอี้เจิ้งคนนี้เขาก็ชอบที่จะโปรโมทนักแสดงของเขา หรือว่าซีรีส์ของเขาโดยการที่จะให้พระเอกกับนางเอกอ่ะเหมือนกับว่ามีความรักกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหวานเองก็ดูว่าก็น่าจะจริง <laughs> ก็น่าจะใช้ด้วย แต่บังเอิญว่าดาราเขาก็ใกล้ชิดกันมากๆด้วย ก็อาจจะแบบว่าอาจจะชอบกันจริงๆขึ้นมานะคะ แต่อย่างที่บอกว่าทั้งสองฝ่ายไม่เคยตอบสนองเลย ไม่เคยที่จะแบบว่าหลุดออกมาจากปากว่าทั้งคู่เป็นแฟนกันโดยตรงนะคะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยมักจะให้คำตอบที่มันโคตรโคตรจะคลุมเครือเลยค่ะเพื่อนๆอันเนี้ยจะมีคนไปค้นหาอยู่ตลอดนะคะสำหรับความสัมพันธ์ของคู่นี้ แต่ว่ามักจะไม่ค่อยได้ข่าวอะไรก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่ามีการสกัดกั้นสุดๆเลยค่ะ ก็เอาเป็นว่านะคะทิ้งให้ผู้คนของพวกเราก็กินแตงโมกันอย่างอร็ดอร่อยต่อไปนะคะ ในช่วงที่คุณเฉินเสี่ยวนะคะ แต่งงานกับคุณมิเชลเฉินใช่ไหมคะ ก็มีการได้พูดคุยกันว่าความสัมพันธ์ของคุณเฉินเสี่ยวกับคุณจ้าวลี่อิงนี้เลิกลากันไปแล้วเหรอหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็มีแต่ข่าวลือว่าอ๋อ ทั้งคู่เนี่ยมีแผนของอาชีพ แล้วก็การวางแผนเกี่ยวกับชีวิตครอบครัวเนี่ยแตกต่างกันก็เลยไม่สามารถที่จะลงเอยกันได้นะคะ จุดนี้ก็สามารถเข้าใจได้เนาะเพราะว่าคุณจ้าวลี่อิงนั้นเพิ่งจะก้าวขึ้นมายืนได้อย่างค่อนข้างมั่นคงเองอะหลังจากที่ตำนานแห่งลู่เจินนะคะ ก็ตำนานลู่เจินนั้นเพิ่งแบบจบไปอะไรแบบนี้ เธอก็ยังคือเธอเพิ่งเริ่ม แต่คุณเฉินเสี่ยวนั้นดังไปเรียบร้อยเป็นพระเอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นไปได้ค่ะ ก็ ถ้าเกิดแต่งงานผู้หญิงก็ต้องมีลูกมีครอบครัวอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่คุณจ้าวลี่อิงเขาเป็นผู้หญิงทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นเธอสู้มาถึงขนาดนี้แล้วเธอก็ยังจะไม่หยุดหรอกค่ะ ก็หลังจากปีนั้นมาจนถึงปีนี้มันก็นานมากแล้วนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคุณจ้าวลี่อิงนะคะ คือหนทางในเส้นทางบันเทิงของเธอเนี่ยค่อนข้างจะหนักหนาทีเดียวเธอฝ่าฟันมาเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะ เป็นผู้หญิงแกร่งของวงการบันเทิงค่ะ ส่วนคุณเฉินเสี่ยวนั้นก็มีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขแล้วก็มีลูกด้วยใช่ไหมคะ แต่อย่างไรก็ตามก็มีข่าวลือมาเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับทางด้านของภรรยาของเขาที่แบบมีข่าวลือมาตลอดว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปมีข่าวกับดาราท่านอื่นๆนะคะ โดยเฉพาะคุณเผิงกวนอิงอะไรอย่างเงี้ย คุณอี้เจิ้งนะคะ ผู้ที่เอาสองคนนี้มาแสดงด้วยกันนะตอนนั้นนะเมื่อหลายปีมาแล้วนะคะ เคยให้สัมภาษณ์ประมาณว่า เขาทั้งสองคนเนี่ยเป็นนักแสดงที่มีทัศนคติที่คล้ายๆกันมากเลยนะคะ แล้วก็มีนิสัยก็คล้ายๆกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยสนิทกันได้ง่ายนะคะ แล้วก็ทั้งคู่นี่จะไม่ชอบเหมือนกับว่าการซุบซิบนินทาอะไรเงี้ยไม่มีจะพูดกันแบบตรงไปตรงมา อันนี้ก็คือเหมือนกับตอนที่คุณอี้เจิ้งในสมัยก่อนได้พูดถึงลักษณะของดาราที่เขานำมาแสดงนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในกองถ่ายอะไรแบบนี้แหละค่ะ จริงๆแล้วนะคะก็มีข่าวลือว่าจริงๆเนี่ยไอเรื่องของตำนานแห่งอิ่นเซียงนะคะดาราหญิงอ่ะที่จะ ถูกติดต่อมาให้เป็นนางเอกของเรื่องนะคะมีคุณจ้าวลี่อิงอยู่ด้วยนะจริงๆแล้ว <laughs> มีคุณจ้าวลี่อิงอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามค่ะทั้งคู่นี้ก็ยังไม่มาปรากฏที่บนหน้าจอในเรื่องเดียวกันนะคะมันก็ไม่ได้มีการบอกว่าคุณจ้าวลี่อิงไม่รับหรือว่าใครมาก่อนนะคะก็คือในเรื่องนี้ไม่รู้ว่าลงชื่อใครไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นคุณเฉินเสี่ยวหรือว่าส่งบทไปให้คุณจ้าวลี่อิงแล้วคุณจ้าวลี่อิงไม่แสดงหรืออะไรอย่างนี้นะคะมันเป็นแค่ข่าวลือนะเพื่อนๆก็มีการแซวๆกันว่าคู่นี้ยังไม่ได้แบบว่ามีโอกาสที่จะกลับมาร่วมงานกันอีกนะคะแต่ว่าทุกคนก็มีความคาดหวังเพราะว่าในวงการบันเทิงนั้นมันมีคู่ตัวอย่างอยู่ค่ะเพื่อนๆก็คือคู่ของคุณหวังจือหวนนะคะกับคุณฉู่ฟ่านค่ะสองคนนี้เหมือนกันเลยนะคะเคยแบบรักกันในสมัยที่เป็น puppy love นานมาแล้วนะคะจากนั้นพอเวลาผ่านไปผ่านไปนะคะอยู่ในอาชีพของการแสดงแล้วก็อยู่บนเส้นทางบันเทิงมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งนะคะจนกระทั่งในปี 2015 นะคะ ผ่านมาแล้วประมาณ 10 กว่าปีเนี่ย คุณหวังจือเหวินกับคุณฉู่ฟ่านค่ะ ก็มาร่วมงานกันอีกในเรื่อง A Peach Blossom นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆของคนในวงการบันเทิงรุ่นอาวุโสแล้วที่เขาเป็นตัวอย่างมาก่อน เพราะฉะนั้นก็เลยมี ทั้งชาวเน็ตแฟนคลับ แล้วก็คนในวงการบันเทิงเองนะคะ ก็อยากจะเห็นว่าเมื่อไหร่นะที่คุณเฉินเสี่ยวนะคะ กับคุณจ้าวลี่อิงนั้นจะมาร่วมมือกัน อาจจะเป็นในภาพยนตร์ก็ได้หรือในละครก็ได้นะคะ เพราะว่าทั้งคู่นี้ก็อยู่ในฐานะของนักแสดงแบบที่เป็นยอดฝีมืออยู่แล้วนะคะ แล้วก็อยู่แบบแถวหน้าของวงการบันเทิงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ พวกเราก็ต้องรอกันต่อไปนะคะ ไม่มีโปรเจกต์ใดๆนะตอนนี้ที่มีชื่อของสองคนนี้อยู่คู่กันในละครเรื่องเดียวกัน หรือในภาพยนตร์เรื่องเดียวกัน หรือแม้แต่วาไรตี้หรือว่าอีเวนต์นะคะ ไม่มีนะคะเพื่อนๆ <laughs> เอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ แล้วก็แฟนคลับไม่ต้องทะเลาะกันนะ เพราะว่าคู่นี้แฟนคลับเขาไม่ทะเลาะกันนะคะ เพื่อนๆ ในช่วงที่พวกเขามีข่าวรักกันอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้มีการทะเลาะกัน หรือแม้กระทั่งช่วงที่เลิกกันมีนิดหน่อยนะจุดนั้นนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายกระแสเนาะอย่างที่บอกค่ะ ว่ากระแสที่แรงที่สุดก็คือคุณจ้าวลี่อิงก็ยังไม่รู้เลยว่าเฉินเสี่ยวนั้นจะไปแต่งงานกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะ หวานก็ติดตามข่าวมาอย่างแบบว่า <laughs> ตัวตึงคนหนึ่งเลยนะคะ ตอนนั้นเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันผ่านไปแล้วต่างคนต่างก็มีครอบครัว แล้วก็มีลูกอันเป็นที่รักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คอมเมนต์กันใช้คำสุภาพนะ มีความสุขกันมากๆ สวัสดีค่ะ